นี่ครับ เอาส้มผักหน้าบ้านเด้อนี่เด้อ ต้นมะยมครับ ไว้ ก็มี ผักอีตูครับเนี่ย อีตูงามๆครับ มีคนกิน อีตูหลายต้นอยู่เลยนี่อีตูนี่มะบัวก็มี ผักกะเพราเลยครับ ใบกะเพรา แล้วก็ต้นมะนาวนั่น มะนาวกำลังออกดอก ออกใบนะ ตัดออกเลยไปมะนาวเนี่ย แล้วแตกออกอีกนี่ อันนี้ต้นมะขวดเด้อครับ ต้นมะขวดบ้านเฮานะ ใบกะเพราครับใบกะเพราหลายหลายต้นนี่ก็ใบกะเพราเด้อ อยู่หน้าเรือนนี่แหละครับมีต้นใบมะกรูดเด้อนี่ นี่ก็ตัดแตก ใบมันบ่อย่างงามปานใด ปลูกนาไว้เก็บกินครับบ่ได้ซื้อเขา นี่